เกมลองให้ครั้งนี้เรามีเป็นไหมขัดฟัน งงไหมไหมขัดฟันอะไรทำไมขนาดมันใหญ่ขนาดนี้ อันนี้เนี่ยมันเป็นไหมขัดฟันพลังน้ำนะครับ เรียกว่าอยากลองมานานแล้วในที่สุดก็ได้เอามาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันสักที ซึ่งบอกว่าในแต่แรกตรงนี้เลยนะครับผมว่ามัน work จริง อันนี้สามารถจัดการพวกเศษอาหารที่ติดตามร่องฟันเนี่ยได้สบายๆมากๆ แล้วก็น้ำที่มันปล่อยออกมาเนี่ยเรียกว่ามีความอ่อนโยน โดนเหงือกไปเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บนะครับเหมาะมากสำหรับใครที่มักจะมีปัญหาเศษอาหารเข้าไปติดตามร่องฟัน รวมถึงใครก็ตามทีนะครับผมที่กำลังจัดฟันอยู่เนี่ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ ซึ่งมันจะ work ยังไงตัวกระแสน้ำมันปล่อยออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกันนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยคือจะมีปัญหาในเรื่องของเศษอาหารเนี่ยมักจะเข้าไปติดตามร่องฟันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่มีเศษอาหารเข้าไปติดเนี่ยอันนี้ก็จะมีความรำคาญแหละนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากความรำคาญที่มันจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรไปติดๆอยู่ในเหงือกของเราตรงด้านในฟันใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คือเรื่องของความน่วงๆปวดๆเนี่ยตามมาด้วยในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเศษอาหารมันชิ้นใหญ่หรือว่ามันเริ่มมีอาการอักเสบขึ้นมา โดยถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มมีอาการปวดๆหน่วงๆเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามันจะเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุของอาการฟันผุที่กำลังจะตามมาในอนาคตเนี่ยแหละ โดยอย่างหนึ่งเนี่ยที่น่าจะเป็นหนักๆสำหรับใครที่จัดฟันเนี่ยคือถ้ามันมีเศษอาหารติดตามร่องต่างๆพวกนี้เนี่ย เอ่อ มันก็จะเป็นสาเหตุของอาการกลิ่นปากค่อนข้างที่จะเหม็นเนี่ยแหละ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องบอกอะเนาะว่าคนปากเหม็นมันไม่น่าเข้าใกล้ขนาดไหน โดยก่อนหน้านี้คือส่วนตัวก็จะใช้เป็นตัวของไหมขัดฟันเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งแต่ว่ามันเป็นไหมขัดฟันแบบเดิมๆที่มันต้องดึงมาจากกล่องแล้วก็ต้องมานั่งตัดออกมาแบบนี้เนี่ย คือมันใช้ลำบาก แล้วก็บางคนที่ยังไม่ถนัดเนี่ยก็อาจจะใช้ไปแล้วเจอปัญหาว่าเจ็บเหงือกหรือว่าเลือดออกอีก คือส่วนตัวมีปัญหากับไอ้สายแบบนี้มากๆ แต่หลังๆมาเนี่ยอันนี้ก็ดีหน่อยนะ เพราะมีการทำมาเป็นง่ามแบบนี้ใช่ไหม ก็สามารถที่จะกดใช้ได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วแต่ปัญหาของไอ้ก้านแบบนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่พอใช้ใช้ไปเนี่ยมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันจะหมักหมมมีเชื้อโรคเชื้อโรคแบคทีเรียเนี่ยติดอยู่หรือเปล่าใช่ไหมมันก็ต้องคอยใช้แล้วก็ทิ้ง ล้างไปก็ยังจะรู้สึกแบบไม่ค่อยสะอาดขนาดนั้นนะครับ พอเห็นเป็นแบบพลังน้ำมาเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าที่จะตอบโจทย์มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในตลาดเนี่ยจริงๆก็อาจจะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวที่ดูแล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะเนี่ยน่าจะเป็นตัวของ usmile ตัวนี้เนี่ยแหละนะครับก็เลยจัดเอามาลองให้เพื่อนๆได้ดูกัน โดยตัว usmile เนี่ยหลักๆเขาจะมีอยู่สองรุ่นเนาะก็คือจะเป็นตัว ซี สิบ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอีกตัวนึงก็คือจะเป็นตัว CY1 นะซึ่งในสองตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันเนี่ยก็ตั้งแต่เรื่องของดีไซน์ที่จะมีจุดยิบย่อยที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับ เราก็จะมีเรื่องของตัวพอร์ตชาร์จที่มันก็จะแตกต่างกัน รวมถึงความอึดของแบตเตอรี่เนี่ย อันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยตัวของ ซี สิบ เนี่ย อันนี้จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าสูงสุดที่ เก้าสิบห้า วันกันไปเลยนะครับ ย้ำนะว่าวัน คือชาร์จทีเนี่ยอยู่กันเป็นเดือนน่ะ แต่ว่าตัว ซี วาย หนึ่ง เนี่ย อันนี้ก็ใช่ว่ามันจะอยู่ได้แค่ไม่กี่วันนะครับผม อยู่กันทีเนี่ยก็เป็นเดือนอยู่เหมือนกัน โดยราคาของสองตัวนี้เนี่ยก็จะต่างกันอยู่ที่ประมาณ พันหนึ่ง นะครับสำหรับตัว ซี วาย หนึ่ง เนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับโดยประมาณ แล้วก็ตัวของ ซี สิบ เนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ สองพัน เกือบ สามพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครอยากลองว่าตัวไหมขัดฟันพลังน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยคือจะเลือกเป็นตัว ซี วาย หนึ่ง เป็นตัวเริ่มต้นก่อน อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ารุ่น ซี วาย หนึ่ง เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ช่องปากค่อนข้าง sensitive แล้วก็บอบบางนะครับ แต่สำหรับคนที่เศษอาหารชอบติดฟันเอาออกค่อนข้างยาก ต้องการแรงดันน้ำสูงในการทำความสะอาด อันนี้ตัว ซี สิบ จะตอบโจทย์กว่านะครับ ส่วนสเปคที่เหลือเนี่ยอันนี้ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าจะมีแตกต่างกันอีกอย่างเนี่ยอันนี้ก็จะน่าจะเป็นอยู่ที่ตัวของหัวฉีดที่เขาแถมมาเนี่ยอันนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ โดยทั้งสองอันเนี่ยอันนี้ก็จะมีทั้งหัวฉีดธรรมดา แล้วก็หัวฉีดสำหรับคนจัดฟัน แล้วก็จะเป็นหัวฉีดเฉพาะจุดนะครับ ด้วยหัวฉีดสำหรับคนจัดฟันเนี่ยอันนี้มันจะแตกต่างออกไปตรงที่ตรงหัวฉีดเนี่ยจะมีขนเพื่อช่วยทำความสะอาดแบบ double cleaning นะครับ ขั้นแรกเนี่ยก็จะทำความสะอาดซอกฟันนะครับ และขั้นที่สองเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นขนแปรงที่ทำความสะอาดตามเหล็กดัดฟันนะครับ ส่วนหัวฉีดธรรมดาเนี่ยอันนี้จะมาเป็นในรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดาแบบนี้ ก็จะสามารถเลื่อนไปเนี่ยให้มันพอดีกับรูปฟันได้นะครับ ส่วนหัวฉีดเฉพาะจุดเนี่ยอันนี้ตัว ซี สิบ กับตัว ซี วาย หนึ่ง จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งลักษณะของน้ำที่ถูกฉีดออกมาจากแต่ละหัวฉีดมันแตกต่างกันยังไงเนี่ย อันนี้ก็ใครอยากดูก่อนก็ข้ามไปดูที่เรื่องของการทดสอบด้านหลังก่อนได้เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าการใช้งานของเจ้าตัว usmile ตัวนี้เนี่ยมันทำงานยังไงเนาะ ซึ่งทางร้านเนี่ยก็จะมีแนะนำมาแหละว่าการใช้งานเนี่ยมันประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนเอง ก็คือต่อเติม เปิด แล้วก็ปรับนะครับ ไอ้ต่อที่ว่าเนี่ยก็คือต่อตัวหัวฉีดตรงนี้เนี่ยเข้าไป จากนั้นเนี่ยก็ทำการเติมน้ำนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง จากนั้นก็ไปทำการปรับโหมด แล้วก็ปรับตัวหัวฉีด แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว โดยการใช้งานเนี่ยอันนี้เราก็คืออมเข้าไปให้มันทำการฉีดพ่นในปากไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการเลื่อนไปเลื่อนมาระหว่างซอกฟันแต่ละซี่กันไปได้เลยนะครับ โดยทั้งสองเครื่องเนี่ยอันนี้ก็จะมีโหมดให้เลือกเนี่ยอยู่ สี่ โหมดด้วยกันนะครับ ลักษณะของน้ำที่ออกมาแต่ละโหมดเนี่ยอันนี้ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ตั้งแต่โหมดนวด โหมดอ่อนโยน มาตรฐาน แล้วก็ขจัดคราบหนักนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะกังวลว่าไอ้ตอนที่เริ่มใช้งานเนี่ยน้ำมันจะดันออกมาแรงจนทำให้แบบเฮ้ยเรายังเล็งไม่เสร็จเลยเนี่ยมันทำให้เจ็บหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เขาจะมีเทคนิคที่เรียกว่า crescendo หรือว่าการเพิ่มระดับน้ำขึ้นไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สาม วินาที ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการถนอมเหงือกแล้วก็อ่อนโยนต่อช่องปากของเรานะครับ พอใช้งานเสร็จเนี่ยอันนี้เราก็สามารถที่จะถอดออกมาไปทำการล้างได้เลย โดยเราสามารถที่จะถอดทั้งตัวของหัวฉีดแล้วก็ตัวกระบอกน้ำเนี่ยออกมาได้ รวมถึงตัวเครื่องตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะโดนน้ำได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่าเขาก็มีเขียนบอกตรงนี้เลยว่ามันเป็น ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะ อันนี้ก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็เอามาผึ่งตากลมให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการทดสอบกันต่อ โดยเราทำการทดสอบเนี่ยมาเช็คกันดูว่าในเรื่องของลักษณะน้ำเป็นอย่างไร ความแรงแรงมากน้อยขนาดไหน เราก็มาเปรียบเทียบในเรื่องของลักษณะของน้ำในแต่ละโหมดเนี่ยอันนี้แตกต่างกันเพียงใด จากนั้นก็มาดูกันว่าในแต่ละโหมดเนี่ยอันนี้ใช้น้ำมากน้อยขนาดไหนนะครับ โดยตัวหัวของแต่ละรุ่นเนี่ยอันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สาม หัวนะครับ ก็มาดูกันก่อนนะครับว่าแต่ละหัวเนี่ยอันนี้ให้ลักษณะของน้ำเหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของน้ำแต่ละหัวเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ หัวจัดฟันหรือว่าหัวเฉพาะจุดเนี่ยอันนี้ก็จะได้น้ำที่เส้นเล็กกว่าทำให้มีความแม่นยำตอนฉีดเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนหัวปกติเนี่ยอันนี้ก็จะได้น้ำที่ออกมาเยอะกว่า แล้วก็มีการกระจายตัวมากกว่านะ โดยในสองรุ่นนี้ก็จะมีความแตกต่างกันเพิ่มเติมอีกอย่างเนี่ยก็คือ ตัวของ ซี สิบ จะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Comfy Stream นะครับที่จะเป็นการฉีดน้ำเป็นช่วงๆช่วยลดแรงกระแทกแล้วก็จะอ่อนโยนกับเหงือกมากกว่าน้ำทั่วๆไปที่ฉีดแบบตรงๆนะครับ ซึ่งแบบนี้มันก็จะมีความแรงกว่า แล้วก็อาจจะทำให้เหงือกอักเสบได้ ส่วนตัว CY1 เนี่ยอันนี้จะมีเทคโนโลยี Ultrasonic Micro Bubble นะครับ ตัวน้ำที่ฉีดออกมาเนี่ยอันนี้จะมีเทคโนโลยีฟองน้ำที่ทำให้เกิดการแตกตัวเมื่อสัมผัสกับผิวเหงือกแล้วก็ฟันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูตามภาพที่เรายิงออกมาแล้วเนี่ยคือจริงๆตัว ซี สิบ นะครับผม ตรงช่วงปลายๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวน้ำเนี่ยมันก็จะกระจายตัวได้ดีกว่า รวมถึงตอนที่มันยิงออกมาเนี่ยอันนี้มันก็จะมีความต่อเนื่องมากกว่า ซึ่งก็น่าจะเกิดจากตัวเทคโนโลยี Comfy Stream ตัวนี้นั่นเอง ส่วนน้ำในโหมดต่างๆเนี่ยก็จะได้ความแรงแล้วก็เร็วที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โหมดนวดเนี่ยก็จะเบาสุดแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปเป็นนุ่มนวล มาตรฐาน ส่วนโหมดขจัดคราบหนักเนี่ยก็คือจะยิงรัวเป็นปืนกลไปเลยแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันจะยิงแรงขนาดไหนเนี่ยอันนี้เราเลยลองเอาไปยิงใส่พื้นผิวต่างๆ ทั้งลูกโป่งที่มีการใส่น้ำนะครับ มะเขือเทศแล้วก็ผิวหนังเพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับ คือเราก็จะได้เห็นการกระเพื่อมที่แตกต่างกันชัดเจนบนผิวของลูกโป่งที่ใส่น้ำเข้าไปนะครับ โดยโหมดนวดเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นได้ถึงความนุ่มนวลนะครับ ลูกโป่งขยับไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยๆแรงขึ้นมาในโหมดอื่นๆจนโหมดขจัดคราบหนักเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าพวกความสกปรกต้องมีกรีดร้องนะฮะ ต่อไปมาลองทดสอบยิงบนผิวมะเขือเทศกันนะครับ เปิดโหมดนวดเนี่ยอันนี้ก็จะมาแบบเบาๆ ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงใดๆบนผิวมะเขือเทศนะ แต่พอปรับเป็นโหมดที่แรงขึ้น อันนี้ก็ทะลุเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ ซึ่งโหมดมาตรฐานแล้วก็ขจัดคราบเนี่ยอันนี้จะดูทะลุรุนแรงหน่อย จะเศษอาหารหรือว่าคราบสกปรกเนี่ยมั่นใจได้ว่าหลุดไปหมดแน่ๆนะครับ ถ้าเจอสองโหมดนี้เข้าไป แล้วเราก็ยังมีเอาไปลองยิงเข้าที่ด้านหลังของฝ่ามือด้วยนะครับผม โดยถ้าเกิดว่าเปิดเป็นโหมดขจัดคราบหนักเนี่ย อันนี้ตอนยิงมาก็จะไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรนะ แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้ก็จะเกิดรอยแดงขึ้นมาอยู่ครับ คือเห็นแบบนี้แล้วใครที่มีอาหารติดตามซอกฟันประจำเนี่ย อันนี้ก็น่าจะมั่นใจได้ว่าถ้าเป็นเศษชิ้นเล็กๆเนี่ย พวกโหมดนุ่มนวลเอาออกได้สบายๆแน่ๆ แต่ถ้าเกิดชิ้นใหญ่หน่อยเนี่ย แล้วก็ติดแน่นๆนะครับ ก็อาจจะต้องมีการปรับขึ้นไปใช้เป็นโหมดมาตรฐานเพื่อเพิ่มความแรง แต่ส่วนตัวเนี่ยอันนี้ก็จะพยายามเลี่ยงไม่ขึ้นไปใช้ถึงโหมดขจัดคราบนะครับ เพราะใช้แล้วเนี่ยก็แอบมีระคายเคืองเหงือกอยู่เบาๆอ่ะนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเหงือกอักเสบง่ายเนี่ยยังไงก็แนะนำว่าปรับสุดแค่โหมดมาตรฐานก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผม โดยทุกโหมดเนี่ยอันนี้จะมีทั้งบนรุ่น ซี สิบ แล้วก็ CY หนึ่ง นะครับ ลักษณะน้ำที่ออกมาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไม่มาก แต่ว่าเรื่องของความแรงตัว ซี สิบ ก็จะแรงกว่าตัวของ CY หนึ่ง อีกระดับหนึ่งนะครับ การเติมน้ำครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ละโหมดก็จะใช้น้ำแล้วก็ระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันไปนะ โดยโหมดที่ใช้น้ำน้อยแล้วก็นานที่สุดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโหมดนวดแหละที่มันก็จะเบาสุดนะครับผม ส่วนตัว CY หนึ่ง เนี่ยอันนี้โหมดนวดจะสามารถใช้ได้ถึง สอง นาทีกันไปเลยนะครับ ซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่าความแรงในการใช้น้ำของรุ่น CY หนึ่ง เนี่ยก็จะน้อยกว่าตัว ซี สิบ แหละ ระยะเวลาการใช้งานต่อการเติมน้ำหนึ่งครั้งเนี่ยจากโหมดเบาถึงแรงสุดเนี่ยก็จะต่างกันเป็นเท่าตัวเลยนะครับเราก็เถิดเพราะใช้โหมดขจัดคราบหนักเนี่ยหลายครั้งยังไม่ทันวนไปทั้งปากนะครับ น้ำเนี่ยก็จะหมดก่อนแล้ว เราก็กลายเป็นว่าจะต้องเติมเพิ่มระหว่างใช้งาน คือถ้าเกิดว่าไม่มีเศษอาหารหรือว่าอะไรติดเยอะเนี่ยคือใช้เป็นโหมดนุ่มนวลให้น้ำหมดราวๆหนึ่งนาทีเนี่ยอันนี้ก็จะรู้สึกว่าใช้แล้วมันจะพอดีหมดทั้งปากมากกว่านะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะมีการตัดการทำงานอัตโนมัติใน สอง นาทีนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเห็นฟีเจอร์นี้ก็นึกว่าเป็นโหมดป้องกันว่าเราจะใช้งานนานเกินไปหรือเปล่า พอเห็นเวลาในการทดสอบอันนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้เข้าใจว่าอ๋อคือแต่ละรอบเนี่ยน้ำมันหมดก่อน สอง นาทีอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทำมาเพื่อป้องกันตัวมอเตอร์ซะมากกว่านะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวมาสรุปเรื่องอื่นๆอีกนิดนึงแล้วกันที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงไปนะครับผมทั้งเรื่องของตัวหัวฉีดตรงนี้เนี่ยเห็นแบบนี้แล้วคือมันก็สามารถที่จะหมุนปรับทิศทางได้นะครับผม สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็ตัวของท่อดูดน้ำนะครับผมมันก็จะสามารถดูดน้ำได้เรียกว่าจนแทบจะหยดสุดท้ายกันไปเลย ส่วนปัญหาหรือว่าข้อจำกัดที่เจอของเจ้าตัว usmile เนี่ย อันนี้ก็จะมีตั้งแต่ที่เรื่องของตัวเครื่อง จริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่หรอกนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับการพกเป็นตัวไหมขัดฟันนะครับผมไปเนี่ย อันนี้ก็ถือว่ามีขนาดที่เยอะขึ้นกว่าเดิม รวมถึงมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเยอะแหละ อาจจะติดตัวไปตลอดเวลาเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าพกไปในกระเป๋าเดินทางหรือว่าติดรถเอาไว้เนี่ย อันนี้ก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่นะครับจุดดีของมันอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นที่เรื่องการดีไซน์ของเขาที่ทำมาให้ค่อนข้างจะประหยัดเนื้อที่อยู่แหละ ทั้งตัวของกระบอกเก็บน้ำเนี่ยมันก็สามารถที่จะย่อส่วนออกมาได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ในเรื่องของหัวฉีดเนี่ยก็คือทั้งตัว ซี สิบ แล้วก็ CY หนึ่ง ก็จะมีที่เก็บได้สะดวกสะดวกแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยยังไม่ทันสังเกตนะครับว่าไอตัว ซี สิบ มันมีที่เก็บด้วยนะ แต่พอเห็นแบบนี้ว่ามันสามารถซ่อนได้ด้านในเนี่ยก็ถือว่าเป็นความละเอียดในการออกแบบของเขาได้ดีนะครับส่วนข้อที่ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่เอาไปเริ่มใช้ครั้งแรกเนี่ย ระวังมันเลอะเทอะนิดนึงนะครับ ซึ่งตอนแรกที่เริ่มใช้งานเนี่ยอันนี้ก็แบบเออก็พยายามดูอยู่ว่าเอ๊ะมันใช้งานอะไรยังไงน้ำมันจะเข้าไปในปากเราแล้วก็มันจะมีการดูดออกหรืออะไรยังไงหรือเปล่า คือไม่ใช่นะฮะเสียบไปเราก็ต้องโอมเข้าไปอย่างนี้น้ำก็พ่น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 ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะ เลอะเทอะแบบนี้แหละ แล้วข้อควรระวังในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยแม้ว่าตัว ซี สิบ จะสามารถระบายน้ำออกได้ดีกว่านะครับแค่คว่ำๆเนี่ยเทน้ำก็จะไหลออกมาหมดแล้วแต่ว่า ตัว CY หนึ่ง เนี่ยด้วยความที่มันเปิดจากด้านล่างนะครับ ทำให้มันจะมีน้ำขังอยู่ที่ก้นกระบอกตรงนี้นิดหนึ่งนะ ยังไงก็ต้องทำความสะอาดกันดีๆนะครับผมหรือว่าอีกวิธีเนี่ยก็คือถอดกระบอกน้ำออกมาผึ่งให้แห้งไปเลยคือถ้าเกิดว่าไม่แห้งเนี่ยทิ้งไว้ข้ามคืนมาใช้อีกครั้งเนี่ยก็อาจจะมีกลิ่นอับจนไม่อยากจะใช้ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครกังวลว่าตัวนี้ใช้ไปแล้วมันจะมีผลอะไรกับช่องปากของเรากับฟันของเราหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมก็ได้มีไปลองเอาไปถามทางหมอฟันมาดูเหมือนกันนะว่าเขาเคยเห็นตัวนี้แล้วเขาโอเคหรือเปล่าซึ่งทางหมอฟันเนี่ยเขาก็มีคอมเมนต์มาแล้วนะครับว่าคือตัวนี้เนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ว่าอาจจะมีข้อควรระวังก็คือมันเอาไว้ทำความสะอาดพวกซอกเหงือกนะครับผมถ้าเกิดว่าเอาไปจิ้มผิดตำแหน่งหรืออะไรพวกนี้เนี่ยจิ้มไม่ดีจริงๆก็จะมีโอกาสที่ว่าพวกเศษอาหารอาจจะไม่ออกได้อยู่เหมือนกันมันก็อารมณ์แบบเดียวกับที่เราเอาสายยางนั้นไปฉีดไล่สิ่งสกปรกแต่ถ้าฉีดไม่ถูกที่ฉีดไม่ถูกมุมเนี่ยอันนี้มันก็อาจจะทำให้ตัวคราบสกปรกออกไม่สุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรที่จะไปทำอยู่หน้ากระจกก็ฉีดไปแล้วก็ลองเช็คไปดูนิดนึงนะครับผมว่าพวกคราบสกปรกต่างๆเนี่ยออกไปหมดแล้วหรือยังแล้วก็ตอนที่ใช้เนี่ยยังไงก็พยายามฉีดให้ครบทุกซี่ด้วยในเมื่อมันออกแบบมาให้ใช้ได้งานได้ง่ายๆแบบนี้แล้วก็อย่าแบบฉีดเฉพาะซี่ไปนะครับก็ฉีดไปเอาให้ครบทั้งปากแล้วก็ระวังอย่าฉีดใส่เหงือกโดยตรงด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะระคายเคืองหรือว่าอาจจะทำให้เหงือกอักเสบได้อยู่ โดยเฉพาะโหมดที่น้ำแรงๆอะนะ แล้วก็การใช้งานในตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าพอใช้งานแล้วทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปหาหมอฟันอีกต่อไปนะครับ คือยังไงเนี่ยเราก็ควรที่จะไปหาหมอฟัน แล้วก็ให้เขาทำการตรวจช่องปากตรวจสุขภาพฟันของเราอยู่วันยังค่ำนะ เพราะว่าคือเราก็ไม่รู้ไงว่าบางทีเราอาจจะทำความสะอาดไม่ดี หรือว่ามีปัญหากับอุปกรณ์อะไรอย่างไรหรือเปล่านะครับ ก็เรียกว่ามีอุปกรณ์แบบนี้เนี่ยเพื่อเป็นตัวช่วยในการทำความสะอาดนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวแทนแต่อย่างใดเนาะก็เรียกว่าแนะนำละกันสำหรับใครที่มีปัญหาเศษอาหารที่ติดตามร่องฟันเนี่ยหรือว่าเป็นคนที่จัดฟันอยู่เนี่ยอันนี้ก็น่าที่จะตอบโจทย์ดี ถ้าเกิดว่าเบื่อจากการใช้เป็นพวก dental floss แล้วก็มาลองใช้เป็นตัวนี้กันดูได้นะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ผมว่าจะลองเอาเจ้าตัวของไหมขัดฟันพลังน้ำตัวนี้เนี่ยไปช่วยดูแลช่องปากของเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้จะใช้ไม่ใช้ยังไงเนี่ยก็ควรที่จะดูแลช่องปากของเราให้ดีๆนิดนึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าฟันของเราเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ชุดเดียวอะเนาะถ้านับแค่ฟันแท้ใช่ไหมอย่าให้มันผุพังไปก่อนเวลาอันควรของมันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการจะให้เราทดสอบตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะครับแล้วก็เราจะมีทดสอบตัวอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยอีกเต็มไปหมดเลยยังไงก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับ